สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศสวัสดีค่ะแม่นุ้ยสวัสดีจ้าเฮ็ดหยังกินน้อ
พัฒนา
ผัดคะน้า
เพิ่นบอกไป
ฮะ
ผู้ไปเพิ่นบอกไป
บ่จ้ะ
เพิ่นบอกทายหลังเวที
อ๋อ
ทายข้างหลัง
อ๋อถ่ายใต้
ถ่ายเวที
ถ่ายใต้เลยอยู่ถ่ายทางใต้
ฮะ ตอนนั้นเห็นอยู่เด้ตอนนี้บ่เห็นแล้ว ว่างอันตอนนี้กับเขาน่ะเห็นอยู่
อันนี้ก็ นอนเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัย นะคะอันนี้ก็ เตรียม ขันห้าขันแปดสวัสดีค่ะลูก ขันห้าขันนอนเลยลูกหล่ะนอนเลย <laughs> ถ่ายความเคลื่อนไหวของลูกๆสิ ขันห้าผู้ชายขันห้าบ่โอ้ผู้ชายขันแปดบ่แม่นบ่ ผู้ชายขันแปดหรือขันห้าก่อน ขันห้า เตรียมขึ้นเทิงเวทีแต่ว่าแม่ติ๋มบ่สามารถสิไปถ่ายเวทีได้เพราะว่าอย่างเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ เอาใต้เวทีเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศใต้เวที กำลังแต่งโอ้คือเฮ็ดงามแท้ แต่งเป็นกล้วย อันนั้นจะคู่น่ะลูก ห้าคู่จ้าสวัสดีจ้า
คนงามก็ต้องเฮ็ดงาม
อุ้ย <laughs> คือตาฮักแท้ เอาเฮ็ดลูกสู้ๆสู้ๆ
ผมไม่เคยแต่ง ผมไม่เคยแต่งขันห้ามาก่อน
แต่งโอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี
ครั้งแรก
เฮ็ดดีกว่าอีแม่มตัวนี้ บรรยากาศนะคะ จ้า ห่วยบ่แม่นอยู่ทางพุ่นติลูกเป็นย่างไปเบิ่งดู สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าลูกรถได้ละติขันหาน้ำโม เออ
สาธุสาธุเด้อผู้แจ้ง
เออเออ
ไปเวทีตัว
มีไต่เวทีแล้วพี่น้อง แต่ว่า แม่ บ่ได้ถ่ายหน้าเวทีเนาะแม่ก็สิถ่ายเอาใต้เวทีนี่ล่ะ แต่ละคนก็คือจั่งลูกเต้านี่ล่ะ แต่งขันห้าเพื่อว่าสิขึ้นเวที กราบไหว้เวทีก่อนสิขึ้นเนาะ ไอ้มอนสวัสดีจ้า
เพิ่งมาจากตีบอลค่ะ เมื่อยหลายแม่
อิหยังก่อน ไปตีอยู่ไส
ไปตีบอลอยู่สนามวอลเลย์มาผมจะเมื่อยเมื่อย
บ่
พักเพราะจะข้าวเช้ากับท่านได้กินก็ต้องหากินข้าวก่อนค่ะ
คือบ่เตะตะกร้อ
โอ้ย ลาออกสมุนเพียวป่านนี้เด้องค์หญิง
สวัสดีค่ะเพื่อนสาวเพื่อนสาวแม่ติ๋มเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครูเอแดนเซอร์เพื่อนสาวแม่ติ๋มเด้อ
มีอะไร
เฮ็ดหยังมื้อนี้แม่เตะขันห้าเจ้า
มันก็ออกมาเฮ็ด
ฮะ
ก็เฮ็ดชุดเฮ็ดอย่างไว้แต่เปิดยัง
โอ้จัดการทำชุดเนาะ
ว่าออกมัน ตื่นสวยมันนี่ตื่นเที่ยงคุณ
บ่ไหวบ่ติอืม
ทำงานมันเล็งหอดว่าใกล้ใกล้มือใกล้อย่าง
เออเออเออ สู้ๆนะคะครูเอสู้ๆ
จะมาขนจะมาหัวจะกอกันเอเล่อยู่เลย
เออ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 
ก็จะไปทำเบิ้งมือเปิดวงตอนนี้มันเบิ้งมาท่านได้
เออเบิ่งบ่ได้เวทีก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องแม่ติ๋มก็สิถ่ายเอาใต้เวทีนั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายอันนี้ก็คือเตรียมขันห้า เตรียมขันห้า ทุกคน ต้องมีครูบาอาจารย์ เวลาสิขึ้นเทิงเวที มื้อแรกก็ต้องเตรียมขันห้าไว้ซะก่อน เพราะเวทีเป็นเวทีที่สูงเกียรติมีครูมีบาเนาะพี่น้องเนาะ อืม มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ได้คลิปเดียวอัพลงแต่มื้อเช้านี่ เอื้อยการใช้เดะต่อมื้อละ12คลิป10คลิปโอ้ยเก่งอ้ายเลาเก่งแรง อ้ายเลาเก่งคัก
ขอซับสายมาใส่หนาไปที่ไหม
อันนี้ก็คือ บ่ได้เบิ่งรอบโดมโอ้หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้อง หลายมื้อแล้ว พาไปเบิ่ง สิย่างพาไปเบิ่งรั้ว เนาะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ ฮอดไสแล้วน้อนี่ บ่ทัน ได้อันนี้ปานใด ขอบคุณในทุกกำลังใจ พาพี่น้องไปเบิ่งทุ่งนา พู้น วิวสวยเด้อพี่น้องเบิ่งอีตาเว็นกำลังสิตกดิน เห็นตะเวนยามใดก็คิดฮอดตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เลี้ยงควายแล้วซ้ำนี่กำลังไล่ควายกลับบ้าน สมัยแม่ติ๋มเป็นเด็กน้อย เลี้ยงเทื่อละ 10 20 โต ก็บ่แม่นควายเจ้าของหมดดอก <coughs> แบบว่าเลี้ยงเอาลูกปันกันหั้นนะ สมมุติว่าปีละลูกสองลูกจั่งซี้ ส่วนมากก็จะเป็นควายแม่เนาะ ปีละลูกสองลูกจั่งซี้ก็ปันกัน เลี้ยงควาย เลี้ยงเอาลูกปันกัน บ่ได้มีค่าจ้างแล้ว เป็นเด็กน้อย ฝนตกรินๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คิดยากคัก ลำบากตรากตรำคัก พุ้น เบิ่งตะเวน ตะเวน นกกำลังบินกลับบ้านกลับซอง กลับฮังเนาะ น้ำสาเพิ่นก็เต็มแล้วเด้พี่น้อง น้ำสาก็เต็มแล้ว จักสิถ่ายหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพิ่น FC บอกว่าถ่ายหยังก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะแม่ติ๋ม อย่าถิ่มช่วงโดนหลายว่าซั่น โอ้ย ติดธุระนิดนึงมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อวานนี่ก็ได้ถ่ายอยู่ มื้อวานนี่ก็ได้ถ่ายแล้วแล้วเพิ่น โอ้ย อัปโหลดคลิปบัดนี้พี่น้อง โหลดก็ช้าหลาย เบิ่ง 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 จักสิตกแฮงส่ำใด เบิ่งฮอยน้ำเซาะ ฮอยน้ำเซาะ ตกแฮงคัก อันนี้ก็ทุ่งนา เกิดอยู่ไสก็ให้เกิดเป็นคนไทยอยู่ประเทศไทยนี่ล่ะ เบิ่งประเทศอื่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ประเทศตุรกี เห็นแล้วอาโทอาทั้งใจ ตายเป็นเบื่อ ประเทศไทยนี่เป็นอีหยังที่แบบโชคดีที่สุดแล้ว ภูมิใจเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไสเกิดตายชาติใดก็ให้เป็นคนไทยนี่ล่ะ มึง ข้าวพายมันก็บ่คือข้าวดำเอาละเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวพายก็สิหญ้าเกิดจักหน่อย หม่องนี้ก็งามหม่องนี้ คันงามหลายก็ล้ม ได้เกี่ยวแต่ใบหั้นแหล้ว คันงามหลายก็ได้ อีเกิ่งกำลังสิชัด พี่น้องเห็นอีเกิ่งบ่ กำลังสิชัดเจน มันค่ำมากก็สิอันนี้แล้ว ตะเว็นตกอีเกิ่งก็ขึ้น <coughs> แต่เป็นเด็กน้อยแม่ติ๋มเข้าใจว่าตะเว็นกับอีเกิ่งเป็นดวงเดียวกันเด้พี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆ ที่แท้แล้วมันบ่แม่นพระจันทร์ พระจันทร์หรือว่าอีเกิ่งบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ ตะวันก็คือตะเวน บ้านอีสานเฮาเอิ้นตะเวนเนาะ อีขี้ตะเวน คันยามมื้อเช้าคันแดดแก่แน่คันตะเวนฮากเลียดเพิ่นว่า สมัยตะกี้ก็ลำงานเจ้าภาพแล้วพี่น้อง ตะเวนขึ้นโพเพพู้นแล้ว แดดส่องพู้นแล้วค่อยได้ลงฮ้าน ตะกี้ก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่คือตะกี้ ต่างเก่าต่างหลังเนาะ พี่น้อง แม่ติ๋มสิพาย่างไปเบิ่งน้ำสระแล้วสิพาย่างกลับ
เป็นสักขีพยาน พาลูกพาหลาน ค้ำคำคุณคุณเด้อ อาพาพร้อมกันลูก นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทางพุ้นกำลังทำพิธี ทำพิธีขึ้นเทิงเวที
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ